ช่างเดชนะครับ วันนี้มาติดกระจกแถวสวนผัก 60 นะครับสวนผัก 60 ก็ครั้งนี้ครั้งที่ 2 ที่ 3 นะครับ ที่ช่างเดชมา ทำงานให้เฮียนะครับ ข้างบนครั้งแรกก็ข้างบนนะครับ ก็จะกั้นห้องทำงาน แต่ตอนนี้คือกั้นห้องครัว กั้นห้องครัวก็แบบว่าให้ผมมาดูหน้างานให้ผมก็ออกแบบให้นะครับ ก็คือดูหน้างานนี่จะชัวร์กว่านะครับ เรื่องการออกแบบเรื่องการราคานะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นบานกระทุ้งนะครับ ตัวนี้ เจ๊ต้องการที่จะรับ อากาศนิดนึงนะครับ เผื่อว่า ทำครัวอาจจะมีกลิ่นมีอะไรก็ว่ากันไป เปิดได้กว้างครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวดูดอากาศให้ด้วยครับอันนี้ช่างเดชก็จะเจาะรูมาแล้วก็ไปวิ่งไปซื้อที่โฮมโปรมาให้ด้วย นะครับ บริการลูกค้าไหน ก็ตัวนี้จะเอาเป็นแบบว่าช่องว่างผมก็ทำเป็นแบบบานเลื่อนให้นะครับบานเลื่อนแบบซ้ายขวาได้นะครับ ซ้ายขวาได้นะครับ เลื่อนได้ก็ เวลาทำห้องครัวก็จะไม่ร้อนมากเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ บานมันค่อนข้างที่จะแคบก็ออกเป็นแบบสวิงนะครับ มีช่องแสงนะครับ มีช่องแสง ส่วนข้างบนนี้ผมก็เอาเป็นกระจก ทำเป็นหลังคา เอาเป็นกระจกทำเป็นหลังคา เพราะว่ามันยื่นออกมาจากหน้าปูนออกมานะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันก็จะ กรอบมันก็ไม่ได้กัน ก็หักมุมตามที่หน้างานนะครับ ก็ ออกแบบตามหน้างานไป ก็จะมีชั้นใช่ไหม ชั้น เจ๊จะได้วางของพวกน้ำปูน้ำปลาพวกอะไรก็ว่ากันไป จะมีชั้น4ชั้นนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มก็เพิ่มได้ ซื้อขามาใส่นะครับ ส่วนมุมทางนี้ก็ ผมก็ออกแบบตามหน้างานไปนะครับ ก็หักมุมไปหักมุมนี้ไป สวยงามนะครับ สวยงามมาก ก็สนใจติดต่อช่างเดชให้ไปดูหน้างานได้ทุกที่นะครับ ก็ติดต่อทางไลน์ช่างเดชมาดีกว่านะครับ แล้วก็ส่ง location เลขที่บ้านแล้วก็เบอร์โทรทิ้งไว้ในไลน์นะครับเดี๋ยวเราคุยกันทางไลน์นะครับเดี๋ยวเรื่องขนาดอะไรก็ไปดูกันที่หน้างานดีกว่านะครับ สนใจติดต่อช่างเดชได้นะครับ DES9355 นะครับ เบอร์โทรช่างเดชก็ขึ้นไลน์นะครับ 095714420 ทักช่างเดชมานะครับผม